สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าวันนี้ผมมีความรู้ดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ มีความรู้ดีๆมาฝากอีกแล้ว วันนี้จะให้ชมพระรุ่นนี้ครับ ซึ่งพระองค์นี้ หมดไปแล้วนะครับ หมดไปแล้วก็เลยเอามาถ่ายไว้ให้ชมเพื่อเป็น ข้อมูลความรู้นะครับสำหรับผู้ที่เช่าหาไปแล้ว บางท่านไม่รู้นะเช่าไปฝาก คนที่ได้รับไปก็ไม่รู้ว่าของตัวเองปีไหนปีไหน แต่จริงๆหน้ากล่องก็มีอยู่แล้วนะหน้ากล่องมีอยู่แล้ว เป็นพระที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือนะครับ ในตำราไม่มี ซึ่ง ทาง ตำรวจพลร่ม ค่ายนเรศวร สร้างไว้นะครับ สร้างไว้พร้อมกับพระกิ่งกิ่งนเรศวร คลิปก่อนๆผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ถ่ายองค์แบบนี้ให้ดู ถ่ายแบบคร่าวๆให้ชมเฉยๆว่ามีอะไรบ้างอ่ะวันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ผมเห็นสวยดีพิมพ์เนี่ย สวยคมชัดเลยจะถ่ายให้ดูอ่ะมาชมกันเลยนะครับ อ่ะมาชมกันเลยนะครับ หน้ากล่องจะเขียนว่า ครบรอบเก้าปีหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นทรงหยดน้ำนะครับ พิมพ์หยดน้ำด้านหน้าหลวงพ่อทวด ด้านหลังเป็นเจ้าวาดพระวิสารสิทธิคุณ หรือพระครู ประภัสสรวรพินิจ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ พระครูประภัสสรวรพินิจ เจ้าวาดวัดห้วยมงคล เดี๋ยวจะแกะออกมา ให้ชมใกล้ๆ เหรียญนี้ผมว่าเป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ สวยมาก มีรายละเอียด รายละเอียดของการแกะพิมพ์เยอะ เดี๋ยวผมจะติดกล้องส่องให้ดูนะครับองค์นี้ ถ่ายแบบนี้ไปก่อน ให้ชมแบบนี้ก่อน นี่นะเป็นพิมพ์ที่คมชัดเหมือนกันนะครับ คมชัดมากเลยพิมพ์นี้นะครับ ด้านข้างน่าจะเป็นยันแต่ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับ ตอกยันไว้ ดูด้วยตาเปล่าก็รายละเอียดเยอะแล้วนะครับ เราตัดขอบ ชัดไหมชัดไหม มียันอยู่สองข้าง ด้านบนอีกตัวหนึ่ง ดูขอบเหรียญขอบนี้นะครับ ขอบเหรียญขอบนี้จะมีรอยแต่งบล็อกอยู่ รอยแต่งพิมพ์ครับนี่นี่นี่ ถ้าไปเจอพระเหรียญ เราสังเกตได้ง่ายๆ ถ้าเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ จะมีรอยแต่งพิมพ์อยู่ รอยแต่งพิมพ์แล้วก็ดูรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์ของบล็อก ดูเส้นขนแมวเดี๋ยวผมจะติดกล้องซูมให้ดูเส้นขนแมวนะครับ ติดกล้องก่อนติดกล้องก่อน นะติดกล้องซูมให้ดูนะครับ ดูหลวงพ่อไพโรจน์ ครูประภัสสรวรพินิจ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลือง ซูมดูรายละเอียดดิสวยไหม ตามที่ผมใช้กล้องส่องดู ผมว่ารายละเอียดเยอะมากนะครับเหรียญนี้ คมชัดมาก เห็นไหมครับ รอยแต่งบล็อกแต่งพิมพ์ เส้นรายละเอียดต่างๆ เส้นขนแมวอะไรต่างๆตามพื้นเหรียญนะครับจะเห็นหมดเลย ถ้าไปเจอพระแบบนี้ครับถึงเป็นพระเก่าถ้าผมสวยงามรายละเอียดเยอะแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ พระแท้ๆ เจอพระเก่าถ้าสวยๆแบบนี้นะครับรายละเอียดเยอะๆแบบนี้ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นพระแท้นะครับ แต่ขอบเหรียญนี่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับรอยตัดขอบเหรียญนี่เหมือนกันอยู่แล้ว ดูขอบเหรียญองค์นี้ นี่ครับ รอยแต่งบล็อก รอยหินเจียแต่งบล็อกแต่งพิมพ์นะครับ รายละเอียดเยอะมากครับเหรียญนี้ดูง่ายดูง่าย ถ้าไปเจอแบบนี้นี่แท้เลยนะดูง่ายๆนะครับ เป็นของวัดอื่นนะพูดถึงเหรียญของวัดอื่น วัดนี้ไม่มีปลอมนะครับแบบนี้พระแบบนี้ไม่มีปลอม แต่เหรียญนี้แปลกนะครับเหรียญนี้แปลกมาก ผมว่าแปลกมาก ไม่รู้ว่าเหรียญอื่นๆจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมซูมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ให้ดูตรงนี้ครับ สระสระอะขยื่นลงมาเป็นสี่ตัว คอควายเป็นสองตัวนะครับ พระครู คำว่าพระครูนี้นะครับสระอะมันขยื่นลงมา คอควายมันก็ขยื่นลงมา พระครูประภัสสรวรพินิจวัดห้วยมงคล ผมเก็บไว้เหรียญเดียวนะครับ ก่อนพระจะหมดผมก็เก็บไว้อย่างละเหรียญอย่างละเหรียญ เอาไว้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ดู บางท่านเช่าไปแล้วหรือได้รับแจกจากคนที่มาเช่าไป บางท่านเช่าไปฝากลูกน้องเอาไปแจกลูกน้อง เลยถ่ายไว้ให้ชม ตัวนี้ผมว่าเก็บไว้ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ สวยสวยรายละเอียดเยอะ เก็บไว้ศึกษาดูเอาไว้เปรียบเทียบกันกับเหรียญเหรียญแท้เหรียญไม่แท้ ถ้าเป็นของหลวงพ่ออื่นนะหลวงพ่อดังๆส่วนมากหลวงพ่อดังๆเหรียญเก่าๆเขาจะทำปลอมขึ้นมาเยอะนะครับ เหรียญเก่าๆที่มีราคาแพงๆเขาชอบปลอมกัน แต่ถ้าเหรียญใหม่ๆถูกๆจะไม่ปลอม เพราะว่าเหรียญไม่มีราคาปลอมไปก็ขายไม่ได้ ปลอมพระดังๆ เหรียญหยดน้ำทรงหยดน้ำ ปีห้าหก ด้านหน้าหลวงพ่อทวดด้านหลังเจ้าวาด ปีห้าหกนี่มันปีเดียวกับที่หลวงพ่อได้รับเลื่อน รับเลื่อนรุ่นแรกปีห้าหก ปีเดียวกันปีห้าหก รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ เนื้อว่านโบราณ มีเนื้อว่านโบราณมีเนื้อ ทองเหลืองทองแดงเนื้อนวะเนื้ออัปปก้า เนื้อเงินเนื้อทองคำรุ่นเลื่อนปีห้าหกมีเนื้อทองคำด้วยนะครับ แล้วก็มีเนื้อว่านพิมพ์พระรอดพิมพ์เตารีดฝังตะกรุดทองคำรุ่นเดียวกันปีเดียวกันปีห้าหกเหมือนกัน สองห้าห้าหก ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ให้เป็นข้อมูลความรู้ เล็กๆน้อยๆ เพื่อ นักสะสมพระรุ่นใหม่ๆจะได้รู้นะครับ หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลฉลอง ฉลองครบรอบเก้าปี เก้าปีปีห้าหก โอเคความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับฝากไว้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปมันจะเป็นรุ่นไหนนะครับจริงๆมีพระมีเยอะนะครับพระมีเยอะเดี๋ยวผมดูก่อนจะเอารุ่นไหนมาถ่ายให้ชมก่อนดี